พี่น้องครับกราบสวัสดีครับ วันนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับมาพบกับเขยสกลพาลุยครับพี่น้องก็มี FC ขอมานะพี่น้องเนาะ อยากให้เฮ็ดเหยื่อใบพัดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อยากให้เฮ็ดเหยื่อใบพัดให้นะพี่น้องเนาะอยากลองครับ ของแบบ เอ่อ เขยสกลนะพี่น้องเนาะนี่ก็ใบพัดนี่ครับ สำเร็จนะพี่น้องเนาะ เพื่อนให้มาอ่าเฮ็ดเป็นตัวกบครับเมื่อกี้นี่ก็ ลืมนะพี่น้องเนาะลืมเฮ็ดให้เมืองครับ <laughs> นี่ครับก็เล้าเป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้ไม้ซักครับผม เอาครับ ลืมลืมขึ้นรูปให้เมืองครับนี่ครับกันแล้วแล้วครับพี่น้อง ผมก็จะตัดออกจากนี้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ผมจะตัดออกจากนี้ครับ ใส่มีดคัตเตอร์ครับพี่น้องครับ ใบกระดาษคัดครับคัดเรื่อยๆครับ ไม้ซักครับเศษไม้ซัก <coughs> ซักทองครับเอ่อเพิ่นเอา เพิ่นเอาเฮ็ดเหือแข้งนะพี่น้องเนาะก็เลยขอนำเพิ่นมาครับนี่ครับ นี่ครับได้มาสำเร็จแล้วครับเศษมันครับเศษไม้ซักครับขอนำเพิ่นมาครับผม ก็คัดให้มันได้ เนื้อครับให้เนื้อมันละเอียดครับ นี่ครับ ก็เฮ็ดให้มันเป็นแนวนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องท้องมันสิเป็นแนวนี้ครับ เป็นโกนๆว่ำๆนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลามัน มันลงไปน้ำน้ำมันจะสิบ่มุดครับมันสิลอยขึ้นเหนือน้ำแบบนี้ครับ มันสิเป็นร่องอยู่ครับ ลืมพี่น้อง <laughs> ลืมขึ้นตอนขึ้นรูปให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากเอาไปตีปลาชะโดครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องก็น่าสิได้ประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ สิเป็นแนวนี้ครับผม เป็นคล้ายๆกบครับหัวกบนะพี่น้องเนาะ ทีนี้ก็ ใบพัดก็น่าจะอยู่แบบนี้ครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ติดประมาณนี้ครับผม เอาครับ ก็เข้าการประกอบครับผม ขั้นตอนที่สิประกอบกับ FC อยากได้พี่น้องเพิ่นขอว่าให้เฮ็ดให้แหน่ครับ ปกติแล้วก็เหยื่อตีปลาข่อผมก็เฮ็ดเองนะครับเนาะเฮ็ดเอาเอง บัดนี้เพิ่นอยากได้เหยื่อใบพัดครับ ตีสะโดครับพี่น้อง ก็เลยจัดให้เพิ่นแหน่ครับพี่น้องเพิ่นขอมาครับมื้อเช้านี้ FC จังหวัดนครพนมครับผม จริงๆก็เวลาบ่หลายแล้วครับ ขอมาก็จัดให้ซะหน่อยครับพี่น้อง เอาครับผม ขั้นตอนสิใส่เหล็กลวดนี่ครับ ตัวนี้ก็อันมันสิเป็นม้วนเนาะเหล็กซื้อตามร้านมาเนาะพี่น้องเนาะมันสิเอ่อ ม้วนละสามสิบกว่าบาทนะพี่น้องเนาะสามสิบห้านะครับก็จำบ่ผิด นี่ครับ เป็นลวดขาวครับลวดแข็งนะพี่น้องเนาะ ก็ ต้องได้ผ่าหลังนะพี่น้อง ผ่าหลังเพื่อฝังเหล็กครับพี่น้องครับ บ่ได้ใส่สว่านซี่เด้อครับพี่น้อง สิสิผ่าครับสิผ่า ผ่าแล้วจั่งยาครับผม เฮ็ดจั่งใดก็ได้นะพี่น้องเนาะให้ผ่าครึ่งกลางนะครับผม ผ่าครึ่งกลางนะครับ กะให้มันครึ่งครับพี่น้อง ปาดครึ่งกลางนะครับ แต่ว่าตัดง่ายครับไม้สักมันอ่อนครับผม บ่ต้องเอาไม้ใหญ่ก็ได้พี่น้องบ่ต้องเอาไม้หนักก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันก็เทิงตัวนี้แน่ครับแล้วก็เบ็ดแน่ครับมันก็สิน้ำหนักมันก็สิหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ พายได้ศูนย์กลางครับผม การเฮ็ดก็บ่ได้ง่ายปานใดครับพี่น้องเพราะว่าได้ใช้ มีดคัตเตอร์นะครับเหลาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่ได้ใช้เครื่องขัดบ่ได้ใช้เครื่องหยังครับพี่น้อง ฝีมือล้วนๆครับผม ศิลปะมือเฮ็ดเองครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ระวังก็นิ้วมือขาดแล้วพี่น้องมีดคัตเตอร์คมครับผม เพื่อสิได้แบบนี้ก็บ่ธรรมดาครับ นี่ครับ ผ้าหลังแล้วครับนี่นี่ครับผม ผ้าหลังครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับทั้งหน้ากับผ้าลงประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ครับ เอามากวนเหล็กนี่สะก่อนครับพี่น้อง เอาครับวิธีเขา เขาเนี่ยครับ เข้ากับพับเหล็กแบบนี้นะพี่น้องเนาะ มาใส่นี่ครับผม นี่ครับ ก็ตะปูตะปูสองครับ บิดก็ได้ครับพี่น้องบิดก็ได้บ่บิดก็ได้นะพี่น้องเด้อตัวนี้นะ ปกติแล้วผมก็สิบ่บิดนะพี่น้องเนาะแต่ตัวนี้สิบิดครับเพราะว่า เบ็ดมัน เฮ็ดไปตีปลาสะโดครับเนี่ยตัวนี้ บ่มันตีปลาข้อครับตีปลาข้อนี่บ่บิดก็ได้ครับผม บ่ได้ย้านมันหลุดครับปลาข้อนี่ นี่ครับ แล้วครับมันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้มันก็จะใส่อยู่แบบ จังซี่นะพี่น้องเนาะ นี่ครับมันก็สิมาจังซี่ครับผม กะว่ามัดผู้ใดครับพี่น้อง บ่ต้องสั้นบ่ต้องยาวครับให้มันพอดีครับผม นี่ครับให้เบ็ดมันตีงได้ครับนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ โอเคเลยครับได้แล้วครับนี่ ตัวนี้มันก็สิอยู่กับตัวนี้นะพี่น้องเนาะใบพัดมัน ก็สิอยู่แบบนี้ครับเนี่ยก็จะให้อยู่ระยะนี้ครับผม แปลงใหม่ครับเป็นอยากได้ตัวแบบนี้นะพี่น้องเนาะจัดให้เลยครับผม เขยสกลก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับ เอาครับ ก็ต้อง ตัวนี้ก็ต้องใส่ ใส่กาวใช่ไหมพี่น้อง กาวห้อนครับผม เฮ็ดง่ายๆครับ ยายาซะก่อนครับพี่น้องครับยากาวไว้ ต้องให้ตัวนึงมันอยู่ซะก่อนครับ ก็ขี่ตัวเฮาตัดออกแล้วพี่น้องเลย นี่ครับขี่ตัวนี้ ยาไว้ครับ หยดกาวไว้ซะก่อนครับตัวนี้ เอาครับปะไว้มันแห้งจักหน่อยครับ จังมาขอตัวหน้าครับ ไม้ซักไม้ซักนี่สินานแห้งกว่า ไม้ตัวอื่นครับกาวนี่ ตัวนี้เขาก็กะเอาประมาณนี้ครับพี่น้องครับ กะกะว่าทบเข้ามาให้ให้เหล็กตัวนี้มัน กินลงมาน้ำทองลึกๆครับผม บ่ได้เจาะหูนะพี่น้องเด้ออันนี้ผ่าหลังครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ครับทบไปครับ ตะปูนะพี่น้องเนาะ คีมครับตัวนี้เป็นคีมจับปากปลาครับพี่น้อง ปลายแหลมจับปากปลาครับ เอาตะปูใส่นะพี่น้องหนีบเลยครับหนีบตึ๊บนะครับ นี่มันเป็นนี่นะครับเนี่ย นี่ครับมันจะเป็นอันนี้ครับผม เห็นนะพี่น้องเนาะ แล้วก็คมลงเลยครับนี่นี่คมลงเรียบร้อยครับ ตัวนี้คือเอาใส่เลยครับพี่น้องมานี่แล้วแหละ มันก็อยู่ระยะนี้นะพี่น้องเนาะ แสดงว่าได้แล้วครับน้องดึงออกมาใหม่ครับนี่ ให้มาใส่ แบบนี้ครับ ซุบใส่ในหูนี้เลยพี่น้องแจ็คใส่กาวครับ นี่ครับ นี่ครับมันก็จะเป็นอันนี้ครับผม เห็นไหมครับ ก็สะพัดน้ำครับ ก็โอเคครับตัวนี้ ครับบีบลงครับ บีบลงได้แล้วก็คมหัวลงครับ คมลงก็ใส่ ใส่กาวเลยครับอันนี้ ใส่กาวไว้ครับ ให้อยู่ครับสักก่อนจังปล่อยครับ คือเอาครับแล้วแล้วครับพี่น้องนี่มันก็จะเป็นนั่นนี่ครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วครับพี่น้อง บ่ยากครับ ยังไงครับตัวนี้ก็เอาใส่เลยครับ ใส่ยาให้เรียบร้อยครับผม เอาครับโอเคครับก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ครับ นะพี่น้อง นี่ครับ คัดครับพี่น้องคัดมานี่ คัดให้ละเอียดครับ นะครับนี่ก็พอดีครับ ลูกไส้มาจากตลาดพี่น้องนี่ครับของฝากครับผม โรตีใส่ไข่ครับ โอ้ยใส่ไข่ได้ นี่พี่น้อง อือหือ อืม เห็นเนื้อไปเห็นเนื้อไปนั่นกินพ่อครับ สุดยอดแล้วครับน้อง เจ้านี่เนี่ย ซื้อกินประจำครับเจ้านะ นะครับสมุน อื้อหือ สุดยอดเลยครับ เอาครับกินอะไรกันลงมือกันต่อครับพี่น้อง ได้สิบแดกครับ เอาครับได้ที่ครับพี่น้อง เอาสิเอาซ้ำนี่นะครับประมาณนี้ครับผมนี่ครับ นะครับ เคลือบไปแล้วครับมันก็ จะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่ครับมันก็จะเป็นสีแบบนี้ครับ เคลือบกาวครับผม เคลือบกาวห้อนนะครับ เคลือบกาวห้อนนี้เนื้อนี่ก็สิแข็งความครับผม จากไม้เนื้ออ่อนก็สิกลายเป็นเนื้อแข็งครับผม ไปหมดแล้ว นะ หมดแล้วหมดแล้ว ไปเลยไป หมดแล้วหมดแล้วไปเลยไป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  นี่ครับโอเคครับผมวันนี้ก็ใส่ผู้ครับพี่น้องเออโอ้ว่าท่านเหียงพี่น้อง <laughs> กินมือ อึ๊บ นี่ครับผู้สีใส่กันสาวะสีใส่ก็ต้องเป็น นี่ครับใส่สีดำกับสีขาวครับตัวนี้เนี่ยตัวนี้ <coughs> ก็เป็นสาย พี อี ครับมัดเลยครับผม เอาแบบ กบรัดตัดตอนเลยนะพี่น้องเนาะ <laughs> แรกก็บ่ได้คิดว่าสิอันนั้นนะพี่น้องเนาะ ผมอยากใส่เท้านี่ได้จังหน่อยพี่น้อง มัดเลยครับผม มัดผูใส่เลยครับ ดำกับขาวครับ การมัดผูก็ต้องอันนี้ครับหนึ่งสองรอบครับพี่น้องสองรอบสามรอบนะพี่น้องเนาะ โอเคครับ ตัดครับ ผู้ตัวนี้สามสิบบาทครับสามสิบห้าบาทครับพี่น้องคือกันครับกับลวด ซื้อสามสิบห้าบาทนี้ สิได้อยู่ประมาณ สี่ตัวห้าตัวครับ ผู้อันหนึ่ง ตัดเพื่อไว้เลยครับพี่น้อง ตัดเพื่อนี้ครับ เอาครับผมเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับผมนี่ครับ มันก็สิเป็นแนวนี้ครับพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง นี่ครับ แล้วครับผมเสร็จครับ ไอ้ยา โอ้ย นี่ครับที่เคยสกลใส่ครับ เนี่ยตีปลาโคสิเป็นทรงนี้ครับพี่น้อง เขียดเขียวครับ สิเป็นนาเหลี่ยมครับนี่ครับเป็นแนวนี้ครับผม เนี่ยตีปลาคอครับแต่ตัวนี้ FC ขอมาครับอยากให้เฮ็ดให้ครับเหยื่อใบพัดครับนี่ครับก็เลยจัดให้เลยครับแบบนี้ครับผมในสไตล์นี้ครับผม เอาครับไปรุ่นไปชมกันเบิ่งครับว่ามันสไตล์เอ็กซ์ตัดมันสิมาเป็นได้ครับเหยื่อตัวนี้ เอาครับพี่น้องครับกลับมาหอดไม้นะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็สิมาลองเหยื่อครับให้ FC ครับผม ก็เป็นเหยื่อใบพัดนี่นะครับ นี่ครับเป็นเหยื่อใบพัดครับ มาลองให้ FC เมืองครับพี่น้องครับว่าสิเป็นได้ครับผม เหยื่อเขยสกลเฮ็ดเองครับทำเองครับพี่น้องครับเหยื่อไม้ล้วนๆครับ แต่ว่า ช่วงระยะเป็นเปลี่ยนเนี่ยตีเหยื่อ ไม้ได้อยู่ครับบ่ได้ กบซับกบหยังเนี่ยตีได้อยู่ครับกบกระโดดกระเดียดนี่ครับได้อยู่แต่ว่าหกๆเนี่ยต้องใส่เหยื่อยางครับพี่น้องครับ นะครับสภาพไม้ครับพี่น้อง ลองมึงสิครับ <coughs> น้องบ้านเฮ้าเนี่ยละพี่น้องใกล้ๆบ้านครับผม อันนี้เอามาลองเมืองครับบ่ได้ใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาลองเมือง action ครับว่าสิเป็นจังไดครับผม ปลาสวบเงี้ยวเก่ากับบ่จักเด้อพี่น้องเอ้ยปลาสวบ <laughs> เงี้ยวเป่ากับบ่จักเด้อพี่น้องเอ้ยลองเมืองครับ มาครับมาลองเมืองครับบัดนี้ action มันสิมาแบบ เสียงแจ๋วครับ น้ำหนักดีตีไกลครับ เบอร์สองพันครับพี่น้อง กันใส่สามพันก็จะ จวดกันนี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับ กะสิประมาณนี้ครับผม อันนี้เอามาลองแบบ บ่ได้ใส่เบ็ดใส่หยังครับแล้วก็น้องธรรมชาติครับบ่มีปูมีปลาดอกพี่น้องอยู่นี่ <laughs> มาลองเหยื่อครับมาเบิ่ง action มันว่ามันเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องเนาะ ก็โอเคครับก็สมกับเป็นเหยื่อใบพัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็ได้ส่ำนี้แหละครับเหยื่อใบพัด ตีน้ำจาดครับ คันอยากให้มันขึ้น น้ำดีครับตัวเหยื่อ บ่ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้มันกลมเลยครับหัวมันนี่บ่ต้องให้มัน อันนั้นน้ำครับอันนี้เฮ็ดผมเฮ็ดให้มัน ขึ้นเหนือน้ำครึ่งเดียวครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้ปรับได้ครับใบมันนี่ ปรับเข้าอีกก็ได้ครับนี่ มันตีน้ำแห้งครับปรับเข้านี่ สองข้างครับผม ตัวนี้ก็ ใส่อีกครับนี่โอเคครับประมาณนี้ครับผม ประมาณส่ำนี้แหละพี่น้อง ดอกเบอร์สองพันครับ แจ๋วครับพี่น้อง เบอร์สองพัน เอาครับโอเคครับประมาณนี้ครับผม เหยื่อ FC นครพนมครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้เฮ็ดแบบ บ่ได้คิดค่าเสียหายครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นขอมาน้ำโตครับพี่น้องครับเฮ็ดให้เพิ่นครับ บ่ทันได้ลงสีครับแล้วแต่เพิ่นสิไปลงให้เพิ่น เอาครับผม คันมักคลิปนี้คันชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยสกลพาลุยในเด้อเพื่อนน้องนะเพื่อคลิปหน้ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็น ลงคลิปปานใดนะพี่น้องเนาะก็บ่ค่อยมีเวลาครับผมเวลาบ่หลายนะพี่น้องเนาะ นี่ครับอันนี้ก็พอดีได้โอกาสครับตัวนี้มันบ่ใช้เวลาหลายครับ เฮ็ดเนี่ยตัวนี้ก็ประมาณ เราไปเรามาก็สิประมาณชั่วโมงหนึงแหละพี่น้อง <laughs> เอาครับ เนี่ยก็สิ อยู่ประมาณสี่เซนครับผม ความยาวประมาณสี่เซนครับ ความกว้างนี่ประมาณ สามจุดห้า ครับผมประมาณนี้ครับผม เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะพี่น้องเด้อ ไปครับพี่น้อง คลิปนี้กับพ่อสนิทครับผมสวัสดีครับ ทางขึ้นครับพี่น้อง ไปพี่น้อง บรรยากาศครับผม